ถืกครับพี่น้อง นั่น นั่น เดี๋ยวนะครับเด้อ ถืกครับพี่น้องนะ นั่น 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 โอ้ ร่องน้ำนี่หมานเสมอครับนี่ สวัสดีครับพี่น้อง พ้อกับบ่าวท๊อปลูกอีสานบ้านโคกอีกคือเก่าเหมือนเดิมครับพี่น้อง มื้อนี้สิมาใส่เบ็ดกบอีกคือเก่าครับ แก้มือมื้อวานนี่ครับ ผมสิใส่เลาะห้วยไปนี่ครับ เลาะห้วยเลาะไฮ่นาแน่นะครับ หม่องมีน้ำเอาเจาะไอ้แจะเนาะพี่น้องเนาะ เอาติดตามลุ้นกันเบิ่งว่าผมสิมีความหมานบ่ครับนี่กับเบ็ด มื้อนี้เอามา 30 หลังครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตใส่หม่องนี้ก่อนครับนี่ ห้วยน้อย ห้วยใหญ่ เป็นไส้เดือนน้อยครับพี่น้องนี่ เก็บได้มื้อเช้านี่ มันลมหนาวไส้เดือนมันออก มีตัวน้อยๆก็บ่เป็นหยังครับ ตัวน้อยหลายผมใส่สองตัวครับ มันดิ้นซอยกัน ครั้งแรกกับไส้เดือนน้อยคือกันครับพี่น้อง เอ้า เบิ่งว่าสิมีความหมานบ่ เอ้า มันหมานเด้อบาดที่นี่เด้อ ไปครับพี่น้อง ไปทั้งหมดละ ใส่บ่แล้วเลยพี่น้อง เดี๋ยวย่างกลับครับ มันใส่บ่เบิด บ่มีหม่องใส่ครับพี่น้อง หาหม่อง อุ้ย ถืกครับพี่น้อง นั่น นั่น เดี๋ยวเด้อครับเด้อ อู้ ถืกครับนี่ นี่ นี่ อู้ ใส่สวยครับพี่น้องนี่ ใส่สวยเลยครับนี่ นั่น นั่น อู้ ใส่งามครับพี่น้อง เอา ขออนุญาตปลดก่อนครับ ปลดก่อนครับ อู้ ใส่งามครับพี่น้องนี่ หนึ่งแต้ม โอ้ ติดหิมปากนิดเดียวครับ นี่ครับ สวยๆเลยครับพี่น้อง แต้มแรกแหกหมานครับ ระวังย่างกลับนะพี่น้องเนาะ อ่ะ ขออนุญาตเก็บครับ เบิดหม่องใส่ เบิดหม่องใส่อีหลีครับพี่น้องนี่ เฮ้ย ถืกอีกตัวนี่พี่น้องนี่ นั่น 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 นั่นครับ นั่น อู้ แต้มสองมาแล้วครับนี่ นี่ โอ้ กบห้วยมีแต่ตัวงามครับพี่น้องเนี่ย โอ้ ติดมุมปากแบบนี้บ่มีหลุดครับนี่ นี่ โอ้ ตัวงามขนาดครับพี่น้องนี่ เอา เดี๋ยวผมขออนุญาตเก็บก่อนครับพี่น้อง โอ้ยแต้มสองครับ นี่ตัวอ้วนพี่น้องเอ้ยกำเอวปั๊บ นี่ โอ้ปวดยากแต่ ติดดีขนาดนี้ โอ้ตัวงามครับพี่น้อง แต้มที่สองครับผม อ่ะขออนุญาตเก็บครับพี่น้องได้กลับง่ายบ่เนาะพี่น้องได้ยินเสียงแจ๊ะแจ๊ะใส่ทันแล้วอยู่ครับ นั่น นั่น นี่ครับพี่น้องนี่ นั่งขดหมูที่นั่น โอ้มันหมาครับพี่น้องนี่ เอาขออนุญาตเก็บก่อนครับนี่ แต้มที่สามครับพี่น้องนี่ สวยๆเลยครับ นี่แต่ตัวงามๆบาทที่นี่ โอ้ เปลี่ยนหม่องไส้จากเมื่อวานครับนี่พี่น้อง แต้มที่สามครับงามๆครับเก็บครับพี่น้อง โอ้ใส่เดือนน้อยก็ถือคือกันครับพี่น้องนี่ เรียบร้อยครับ ใส่ไปก่อนครับ นี่ครับใส่เดือนน้อยก็ถือคือกัน ผมใส่ทีละสองตัวผมที่พี่น้องใส่เดือนน้อยนี่ ให้มันดิ้นครับเพราะว่าผมเก็บได้หลาย เพราะว่ากบสังเกตเบื้องนี่มันมัก เนี่ยดินครับ ไปพี่น้องเฮาลุยกันต่อครับ สวัสดีกับบรรยากาศตอนค่ำๆครับพี่น้อง มายามเบ็ดกันเฮา สิมีความหมานบ่เนาะพี่น้องเนาะ มาหลังแรกครับอยู่นี่ เงียบครับ อ่ะเบื้องหลังต่อไปครับพี่น้อง หลังนี้ครับหลังแรก เบ็ดก็เป็นสั้น เอ้านี่มาบาด นี่มาพี่น้อง เบ็ดก็เป็นสิ ฮะ เฮ้ย มันบักไล่บ่ มันดีเด้อครับนี่ บ่กล้าจกได้นี่แบบนี้ อิหยังวะ เดี๋ยวได้พี่น้องเด้อ อิหยังวะ มันนั่นปลาไหล มันหยัง ใส่ดูครับ ผมก็บ่แน่ใจเด้อพี่น้องเลย ผมบ่กล้าจกเข้าไป โอ้ หลุดครับพี่น้อง น่าจะแม่นปลาไหลครับ เอาใส่ไว้ก่อนครับพี่น้อง หลังผมย่างกลับตะกี้ถืกเด้อครับนี่ หลังนี้ รอบนี้สิถืกปะ โอ้ย เหี่ยเบิดครับพี่น้อง เอาใส่ไว้ก่อนครับ เป็นยังไง โอ้ ยังอยู่ครับพี่น้องนี่ เอาส่วนหลังต่อไปครับ หลังนี้ได้ตอนกลับมานะครับ แม่นแล้วพี่น้อง นี่ แต้มแรกแหกหมานมาอีกแล้วครับนี่ หลังเก่าหลังเดิมครับ นี่อ่ะ เก็บครับพี่น้อง เฮาบาดที่นี่ มันครับ นี่ นั่น ใจเย็น ใจเย็น โอ้ กบอ้วนครับพี่น้อง กบอ้วนดีครับนี่ เดี๋ยวเก็บก่อนครับพี่น้อง เป็นซ้ายเป็นอย่างไรเลยพี่น้องนี่ บ่รู้ว่าสิมีความหมานบ่ครับ ได้มาแล้วแต้มหนึ่งละ หลังนี้เป็นยังไง หลังนี้ยังอยู่ครับ อ่ะ ตรงหลังต่อไปครับพี่น้อง โอ้ เหี่ยเบิดครับ นี่ แสดงว่ามีกบอยู่นี่เนาะ เอาใส่ไปไหมครับพี่น้อง น่าคือได้ยินเสียงน้ำเนาะพี่น้อง ยินเสียงน้ำตามๆ นี่ นั่น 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 อุ้ย ใส่สวยครับนี่ นั่น นั่น นี่ นี่ นี่ครับนี่ อุ้ย สิหลุดแล้วพี่น้อง เดี๋ยวเด้อพี่น้องเด้อ สิหลุดแล้วครับ นี่ครับ สวยๆ ครับผมนี่ กำแอวปั๊บ โอ้ย เกือบ โอ้ บ่หลุดครับพี่น้อง ติดดีครับ สลามดำนี่ นี่ครับ สวยๆ เลยครับ แต้มที่ 5 แล้วก็ว่าได้ครับพี่น้องนี่ นะ ขออนุญาตเก็บก่อนครับ หลังหนึ่งผมใส่ไว้นี่นะครับนี่ คันขึ้นโยก คันขึ้นโยก นั่น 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 นี่ครับพี่น้อง เรียบร้อยครับ นั่น เห็นบ่ครับ อ่ะ ขออนุญาตเก็บก่อนครับพี่น้อง นี่ครับ ใส่เหล็กจิ๋ว แต่ว่าก็เอาคือเก่า นี่ เรียบร้อย เก็บครับพี่น้อง น้ำไหลครับพี่น้อง หลังนั้นบ่ถืก ผมมาใส่หลังนี้ โอ้ย ขาวโจโล พี่น้อง ขาวโจโลครับ ขาวโจโลครับนี่ นี่ นี่ มันหมานครับ นั่น เห็นบ่ หมานขนาดครับพี่น้อง บัดที่นี่ นี่ครับ เรียบร้อย นี่ งามขนาดครับใส่นี่ ใส่กำลังงามเลยครับ หัวเขียวๆ กบใหม่ เก็บครับพี่น้อง สายนี้เป็นยังไงครับ ถืกบ่ กบเฒ่าบ่ โอ้ย ถืกครับพี่น้อง นี่ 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 นั่น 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 เห็นไหมครับ นี่ นี่ ใส่สวยๆเลยครับพี่น้อง นี่ นั่น อู้ ใส่งามครับพี่น้อง เก็บครับ นี่ครับ เปียดเปียดเลยพี่น้องเอ้ย เก็บครับพี่น้อง เบิ่งหลังต่อไปครับพี่น้อง สายนี่ เอ้า ถืกอีกแล้วครับ นั่น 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 นี่ครับ เลี้ยงหลังเลยพี่น้อง โอ้ย นี่ ถืกเลี้ยงหลังเลยครับ นั่น งามๆครับพี่น้องนี่ เอา ขออนุญาตเก็บก่อนครับ นี่ครับ โอ้ กบใส่สวยเลยครับนี่ ใส่เดียวกันเลย อาจจะเป็นกบรุ่นเดียวกันครับนี่ โอ้ อยู่ดีแท้ โอ้ มีหลุดได้ดุนนี่ แล้วมันสิบ่ถืกครับไม้นี่ ถืกด้วย โอ้ แกะยากแท้พี่น้อง เรียบร้อยครับนี่ เก็บครับพี่น้อง มีบ่เนาะพี่น้อง เบ็ดคือแปลงสั่นครับ โอ้โห ถืก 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 โอ้โห โอ้โห นี่ครับนี่ กบใหญ่ครับ ขออนุญาตเก็บก่อนนะพี่น้อง โอ้ กบใหญ่ครับพี่น้องนี่ โอ้ นั่น อุ้ย หลุด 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 โอ้ หลุดครับ อู้ เสียดายแท้ ไปใส่นอกบาดที่นี่เนาะ พุ่นน่ะ ไปแล้วพุ่นครับ อู้ พลาด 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 พลาดครับ ทางน้ำไหลไปทางใดครับ บ่ถืกครับพี่น้องนะ หลังผมใส่ใกล้กันแฮงเลยพี่น้อง นี่หลังหนึ่งอยู่นี่ครับ เบ็ดคือจม เบ็ดคือจมครับ คันจมอีกแล้วพี่น้อง ปลาไหลบ่ คันจมจังซี่มันจะปลาไหลแล้วครับนี่ เดี๋ยวนะครับเด้อ อยู่บ่ อู้ บ่อยู่ครับพี่น้อง อู้ เดี๋ยวใส่ไปก่อนครับ หลังนี่คือจังมีอาการแท้เนาะพี่น้องเนาะ โอ้ ถืกอีหลีครับ ถืกครับ ถืกครับ นี่ หลังเมื่อเช้านี่ครับ หลังที่ผมใส่ตอนอันนั้นนะพี่น้อง โอ้ ถืกครับ นี่ โอ้ ใส่สวยๆเลยครับ เรียบร้อยครับพี่น้อง นี่ครับ งามขนาดครับ เก็บครับพี่น้อง สวัสดีครับ บรรยากาศตอนเช้าๆครับพี่น้อง เอามาเก็บมากู้เบ็ดครับ แต่เช้าครับ ตี 5 เด้พี่น้องนี่ เริ่มสิแจ้งแล้วเนาะพี่น้องเนาะ หมอกเริ่มลงหนาแล้ว ไป ลุยกันเลยครับ สิมีความหมานบ่ ได้ยินเสียงน้ำแจ๊ะๆนี่ครับ นั่น นั่น ถืกแล้วพี่น้องนี่ ถืกแล้วครับนี่ โอ้ย เก็บก่อนครับพี่น้อง แต้มแรกช่วงเช้าครับ แต้มแรกช่วงเช้า แต้มแรกช่วงเช้ามาแล้ว นี่ครับ แต้มแรกแหกหมานมาแล้วครับนี่ เก็บครับพี่น้อง หลังนี้เป็นไง บ่ถืกครับพี่น้อง เอา เบิ่งหลังต่อไปครับ เก็บเบ็ดก่อนครับ เพิ่งได้มาหนึ่งแต้มครับพี่น้อง เบิ่งหลังนี้กันนะ เบ็ดคืออยู่จังซี่ครับนี่ เบ็ดคืออยู่จังซี่ อะไรบ่ฮะ หลุดแล้วครับ หลุดแล้วนี่ จังซี่แปลว่าหลุดนี่ นี่ครับ หลุดแล้ว เดี๋ยวขออนุญาตเก็บเบ็ดก่อนพี่น้อง หลุดแล้วครับ ไปเบิ่งหลังต่อไปเลยครับ นี่สองตัวเลยครับ ทั้งลอบกลับลอบยามตอนคืน เอ้า ถืกอีกแล้วพี่น้อง นี่ นั่น นั่น โอ้ ตัวใหญ่ครับ ตัวงามนี่ นี่พี่น้อง ตัวงามครับ เอา ขออนุญาตเก็บก่อนครับ นี่ครับพี่น้อง ตัวงามเลยพี่น้องนี่ แต้มสองรอบเช้า พุ่นน่ะ โอ้ เก็บมันหลุดตัวนี้ นี่ครับ อ่ะ เก็บครับพี่น้อง มันมา อ่อนซ้อนหลังเมื่อกี้ครับพี่น้อง หลังเดียวนี่ถืกสามตัวเลยครับ <laughs> ลอบจิกลับ ลอบอันนั้น ลอบยาม อันนี้ถืกปะ โอ้ บ่ถืกครับพี่น้อง เอา เก็บไปก่อนครับพี่น้องครับผม ข้างหน้าเป็นจังไดเนาะ โอ้ บ่ถืกครับพี่น้อง หลุดครับนี่ ฮอยเต้นอยู่ครับ เอา เก็บเบ็ดก่อนครับ หลังนี้บ่ถืกครับพี่น้อง เหยื่อเบิด หลังตรงข้ามกันเมื่อคืนนี่ถืกเด้อครับ โอ้ ถืกครับพี่น้องนะ นั่น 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 โอ้ ร่องน้ำนี่หมานเสมอครับนี่ ร่องน้ำนี่หมานเสมอ นี่ครับ งามๆเลยครับนี่ โอ้ กบนี่ตัวงามพี่น้อง เห็นที่นี่ เรียบร้อย แต้มที่สามรอบเช้านะครับนั่นนี่ โอ้ งามครับพี่น้อง เอา ขออนุญาตเก็บก่อนครับ หลังนี้ก็บ่ถืกครับพี่น้อง พุ่นเหี่ยอยู่พุ่น เบิ่งหลังต่อไปเข้าข้างๆกัน ที่เห็นขาวโจ๊ะโละมาแต่ไกลแต่พุ่น นี่พี่น้อง นั่น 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 เรียบร้อยครับ เรียบร้อยครับนี่ แต้มที่ 4 รอบเช้านี่ครับนี่ นี่แต้มที่ 4 ครับผม รอบเช้า อ่ะ ขออนุญาตเก็บครับพี่น้อง กบตัวงามครับนี่ กบตัวงามตัวอ้วนดี นี่ครับ โอ้ แต้มรวมเลย 17 แต้มมาเลยพี่น้องนี่ หมานขนาดครับ อ่ะ ขออนุญาตเก็บครับ ไม้หนองบัวเบิ่งสักก่อนครับ อีกแล้วหลังนี่ ลงไปจังซี่อีกแล้วครับนี่ มันขึ้นจะเป็นจังซี่ละ โอ้ย บ่มีหยังเลย ว่างเปล่าเลยครับ วันนี้ได้ปลาไหลแน่จักหน่อย โอ้ย เอา เก็บครับพี่น้อง หลังนี้คือเป็นแนวนี้พี่น้อง คืองูลงผงจังซี่ มันแม่นอีกแล้วบ่ อยู่ว่า โอ้ งูลงผงสิเนาะพี่น้อง หลุดแล้วครับนี่ สิแม่นปลาไหลครับนี่ หลุดแล้วพี่น้อง อ่ะ เดี๋ยวเก็บเบ็ดก่อนครับ หลังสุดท้ายแล้วครับพี่น้อง ถืกบ่ โอ้ บ่ถืกครับพี่น้อง จังใดพี่น้องรับชมมาฮอดหม่องนี้แล้ว ผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามคอมเมนต์ไว้ในเด้อพี่น้อง อยู่จังหวัดใดครับ สำหรับคลิปนี้บ่าวท๊อปลูกอีสานบ้านโคกจากลาพี่ลาน้องไว้ส่ำนี้ ขอให้พี่น้องอยู่ดีมีแฮง สวัสดีครับ